กับฉันเธอมีค่ามากกว่าใครในความเล็กน้อยที่เป็นเธอนั้นยิ่งใหญ่เพียงพอต่อหัวใจของฉันอาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้แต่กับฉันเธอนั้นคือรอบทั้งใบออไม่ต้องงามได้แสนใดส่ง qua, thúc quả, quả. mẹ đã không thúc ánh mẹ đã không làm sáng đây dòng mau mẹ mình ngang sáng đau bồng phá. có sáng có lòng คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี